ห้าทุ่มแล้วนี่หว่ายังไม่ห้าทุ่มมีอดอปห้าทุ่ม ในที่ตรง TikTok ก็มี <coughs> ติดคอ
ไม่อะกูออกกูออกกูออกอะกูออกจากบ้านไปแล้วระหว่างทางมึงรู้ได้ไงว่าว่ากูไม่จะไม่เจอจะไม่เจอลุงมึงรู้ได้ไง
ก็ จอด
ก็จอดตอนพี่จอดหน้าผับแบบไอ้แบรี่ก็ลง
ไม่ไม่ไม่มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เจอลุงระหว่างทางที่กูมา
ไม่เจอไม่เจออยู่แล้วรถ
ไม่เจออ่ะมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงมึงอยู่กับกูเหรอ ไม่มึงอยู่กับกูเหรอ
เอาง่ายๆว่าเล่นไหมแค่นั้น
ไม่มึงอยู่กับกูไหมมึงอยู่กับกูไหม
เล่นไหมพี่มาดี
มึงอยู่กับกูไหมมึงก็ไม่ได้อยู่
ไม่อยู่
ลุงอะลุงก็ไม่ได้เล่นลุงก็ไม่ได้เล่น
โอ้ย
เมื่อคืนไม่รู้สรุปก็คือไม่รู้ว่าใครเล่นหรือไม่เล่นเมื่อคืน
ใช่เอาง่ายๆว่ามีมีคนพูดว่ากูมีรูปลุงได้รูปลุงแล้ว
แต่มีคนมีรูปลุงแต่แม่งไม่ยอมเอามาเปิดเผย
ไม่ฟังนะ
ถึงว่า
อ่ะไอชิลงฟังก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพราะมีคนอย่างมันนี่แหละ
พี่มาดีเอาฟังดิพี่พี่พูดผมพี่พูดผมยังไงนี่เลย
เอาพูดมาเลย
จังหวะที่ไปใช่ไหมพี่เจอลุงใช่ไหม
อ่า
ทีเนี้ยพี่เห็นเมลอนไอ้ดาวิน มันอาจจะลงไม่ได้บาคาร่าพี่กับลุงก็เลยไปกระทืบมันสองคน
อ่าฮะ
แล้วจังหวะกระทืบมันสองคนอ่ะ แล้วพี่กับลุงก็เลยวิ่งขึ้นมา ใช่จังหวะนั้นอ่ะ วิ่งขึ้นมาแล้วทีนี้มัน
ก็คือพี่บอกว่ามีคนไปเล่นบาคาร่า
ใช่ใช่แต่ลุงก็ไม่ได้เล่น
ก็คือลุงไปกระทืบ
ใช่ลุงไปกระทืบคือพี่บอกว่ามีคนพี่ไปบอกลุงว่าเดี๋ยวไอ้สองคนนั้นจะไปเล่นบาคาร่าลุงก็เลยตามไปดูที่บาคาร่าแต่ลุงก็ไม่ได้เล่นแล้วพี่ก็เลยส่งจีให้พี่เจสถามพี่เจสดิ
อืมใช่
เอางี้พี่ชิโร่พี่จำได้ไหมเมื่อกี้พี่มาดีบอกว่าอะไรมี
เอ้ากูยังพูดไม่จบเลยนะแย่งไหมอ่ะเอาแย่งไหม
เราไม่จบเลยเนี่ย
พูดต่อเอาไม่พี่เริ่มพูดต่อเลย
แล้วจังหวะแล้วจังหวะนั้นไอเอ่อพี่เซิร์กก็มาแล้วนี่ก็แบบพี่เซิร์กเข้าใจผิดมันคิดว่าลุงเล่นเลยตีกัน ใช่ แล้วทีนี้ก็ยาวเลย ยาวเลยมาหาว่าลุงเล่นบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆอ่ะคือ พี่พูดตรงๆนะ
อ่า
ถามพี่เจก็ได้ พี่เจเป็นคนที่ไม่สลบอ่ะพี่เจพี่สลบปะ
ไม่สลบไม่สลบเลย
พี่เจอะเป็นคนพี่เจได้เป็นคนเห็นเลยว่าลงไปข้างล่างอ่ะ เห็นศพใครอ่ะพี่พูดชื่อดิ
มีดาวินไอเมลอนไอบ๊อบ
ใช่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นคนเล่นเพราะไม่มีรูปหลักฐานยืน
ใช่ไม่มีหลักฐาน
ตรงโต๊ะ
ทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
แต่สุดท้าย
ลงมาเลย
อะไรอ่ะ
นั่งนั่งคุยกันเรื่องเมื่อคืนครับลุง
ก็เมื่อคืนในเนี้ยไอ้ดาวินกับใครวะที่มันเข้าไปเล่นอ่ะ
ใช่ไหม
ไอ้ดาวินกับไอ้เหี้ยเออเข้าไปเล่นแล้วกูกับไอ้เธอเข้าไป แล้วทีเนี้ยไอ้ตอนนั้นไอ้เธอน่าจะส่งจีให้เจสมั้งแล้วก็มาเจอไอ้เซิร์กได้เซิร์กมันคิดว่าพวกกูเล่น
ถูกครับ
ถ้าไปเรื่องนี้เหตุการณ์พี่บ๊อบมันหายไปวะ มันมีพี่บ๊อบตอนตายนะตัวละครหายนะเนี่ย
อ่าใช่เมื่อกี้มีพี่บ๊อบด้วย
ลุงแต่เมื่อกี้มันบอกมันบอกว่ามันมีหลักฐานที่ลุงเล่นด้วย
อ่าใช่
ใครบอก
เกี้ยเสียงใคร
ใครบอก ผมไม่มีนะถ้าจะมาหลักฐานให้ผมผมไม่มี
ไอ้มีมีคนบอกว่ามีคนมีหลักฐาน
แล้วกูแล้วกูเล่าแล้วพวกกูเล่าตรงกันไหมอ่ะถามแค่นั้นแหละพวกกูเล่าตรงกันไหม
แต่ไม่ ไม่ ถ้าตรงแต่ไม่มีชื่อพี่บ๊อบเอาพี่เธอบอกว่ามีพี่บ๊อบ
กูจำไม่ได้ไงมันมันศพมันนอนอยู่สามคนข้างล่าง
มีใครบ้างครับ
มีไอรอน ไอวิน แล้วก็น่าจะไอบ๊อบอีกคนนึงอ่ะ
ใช่ที่ชูมาเนี่ยคือชูเฉพาะคนที่มันจะไปเล่น
อ่าโอเคดาวินพูดมาเออเออนึงนะครับ
อะไรนะ
พี่บางกระซิบเลยพี่เดี๋ยวบอกแล้วพี่ก็ไปแอบเล่นมา
ไอ้ดาวินดาวินเป็นไงบ้าง
ก็คือผมผมอะได้รับคำสั่งจากพี่ตี
อ่า
ตอนอยู่บ้าน ผมมาถามพี่จีว่าพี่จีสารภาพอะพี่พี่ให้ลุงไปเท่าไหร่พี่จีบอกผมให้ไปล้านหนึ่ง
อ่า โอเค
จากนั้นพี่ตีก็
หยุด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 อ่ะลุงเงินเหลืออะไรครับ ได้ออินหรือเปล่า
อันนี้เงินส่วนตัวของกูไม่จำเป็นต้องบอกใครว่ากูมีเท่าไหร่แต่พวกมึงรู้ว่ากูมีเงินเท่าไหร่
ไอ้อาผมรู้คนเดียวก็ได้ไงลุงอาผมรู้คนเดียว
หนึ่งล้านแปดหมื่น
ถ้าลุงเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยเอาผมกระซิบผมมีสามล้านของลุง
อืม
ถ้าลุงโกหกผมจะไม่ให้ลุงไปเล่นต่อ
แต่เมื่อกี้นะผมว่ามันเป็นกำลังจัดการ
ลุงมีล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เล่นด้วยอะ
โอเค
เมื่อกี้
ใช่แต่
เออใช่ล่าสุดมีคน
ไอ้เรื่องเนี้ยเราทิ้งไปก็ได้นะครับลุงแต่ว่ามีเรื่องใหม่มาคือพี่ไทยบอกว่ามีคนแอบเล่น
แอบเล่นอีกแล้ว
ใช่เหรอ
จริงครับใน dark chat
โอเค
เรียกไอ้ไทยนะ
มีละ
ชื่ออยู่ใน dark chat
เกตจูโฮยืนเลย
โอ้ย
ยืนก่อนเลย
ไม่กูอะลงไปไก่ก๊อตลงไปดูว่ามีใครเล่นหรือเปล่า
มึงต้อง
กูลงไปดู
เดี๋ยวเรียกไอ้ไทยเลยเดี๋ยวเรียกไอ้ไทยก่อน
เออมึงก็เรียกมากูลงไปดู
ไอ้ไทยละ
ลงไปดูแล้วกูเห็นไอ้ก๊อตเนี่ยเล่น
งั้นงั้นเดี๋ยวต้องเรียกคนเห็นพี่ไทย
ไอ้เบอร์ ไทยวะ
พี่ไทยแล้วเรียกจูโฮมด้วยครับคุณจูโฮอีกหนึ่งผู้ต้องหา
ขยันเล่นจังเลยนะ
เอางี้เรื่องเรื่องเรื่องลุงก็จบแล้ว
ใช่เรื่องลุงจบแล้ว
แต่มีเรื่องเรื่องอยู่
เรื่องลุงพี่พอดีบอกว่ามันอันนี้ไม่มีหลักฐานแน่นอน
ไม่มีใครผิดไม่มี
แต่ไอตีมีหลักฐานเมื่อวาน
ดูไหม
แต่พี่ตีอะอะยอมเพราะพี่ตีชัดเจนจัด
จะดูไหม
มึงลง dark chat เลยมึงลง dark มึงลงมึงลงทวิตเลยมึงลงทวิตเลยจ่ายแล้วมึงลองดูก่อนเนี่ยหลักฐานที่มีเนี่ยมึงลองดูก่อน
พี่จะส่งมาให้ผม
ในทวิตเลยลงในทวิตเลย
อ่ะมึงดู
ลงในทวิตเลย
โหอันนี้
โอ้เขาเล่นแบบ
ท่าเด็
ไอ้วะ
เล่นหนักวะเขาไม่เข้าเขา
เล่นแบบไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
โอ้เขาเขาซื้อจัดเลย
ถ้าภาพนี้จากบรรยายแล้วคือน่าจะกำลังเครียดน่าจะกำลังมองอยู่
เครียดเราเสียไง
ดู
เยอะจัด
อันนี้น่าจะออินว่ะ
แบบแบบขึ้นไปถึงกับขึ้นโต๊ะเลยอ่ะ
เกินไปนะ
นี่ต้องโดนอ่ะเนี่ยต้องโดน
ทำไมคนที่ห้ามไปเล่นเองวะเนี่ย
ใช่ไหมเดี๋ยว
ซื้อจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้เข้าไปกูไปดูโคนไปดูพวกเราเพื่อนเรา
สุดท้ายเขาก็ใช้เขาอ้างนี่นะดูคน
เฮ้ยแล้วเอาไงกับบ้านนี่เนี่ยบ้านไอ้เหี้ยต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่นะห้าสิบล้านปะ
ห้าสิบล้านครับลุง
โอ้ยเหี้ยอย่างแพงเลย
เสียน่าจะได้ service มาครบเลยมั้ง
อืมเราต้องการ service อยู่นะ ต้องขายเทสลาวะเอาจริงๆอ่ะ
ห้าห้าทุ่มมีตีนะครับลุง
มีอะไรนะ
มีตีครับกับเซเว่นซินครับลุง
เรื่อง
เล่นกันครับเล่นเล่นกันยี่สิบใบเงินสองล้านครับ
เติมน้ำมัน
ใครไปท้าวะ
พี่เซิร์คครับลุง
เซิร์คครับเซิร์ค
โอ้โหไอ้เหี้ย
คือลั่นจัด
ตอนนี้ตีกันสามแก๊งนี่เมื่อกี้เห็นฮิโรชิไปเอาใครนะ
เออเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ต่อแล้วก็มีสปาร์คลี่
สรุปฮิโรชิมันควบสองคู่เลยเหรอ
มันเพิ่งตีเสร็จไหมฮะฮิโรชิอะ
เพิ่งตีเสร็จกับเลริปเปอร์นะ
ใช่ใช่
สรุปจบแล้วใช่ไหมกับเลริปเปอร์
จบแล้วจบแล้ว
น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าฮิโรชิมันเล่นไว